สวัสดีค่ะ เฮือนประดิษฐ์ประดอย channel ค่ะ วันนี้แหม่มจะทำกระทงแบบง่ายนะคะ เป็นกระทงใบตองแบบง่ายๆ มารับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำกลีบผกาก่อนนะคะ เรียกว่ากลีบผกาซ้อนค่ะ แหม่มจะทำไว้3ระดับนะคะ เรามาประกอบกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิธีทำกลีบผกา แหม่มมีคลิปให้ดูนะคะ เข้าไปรับชมที่เพจแหม่มมี DIY ได้เลยค่ะ นำทั้ง3กลีบ3ระดับมาเย็บติดกันนะคะ จะได้กลีบผกาซ้อนแบบนี้ค่ะ ตัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ จะได้กลีบผกาซ้อนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เรามาติดกลีบกระทงแถวที่1กันเลยค่ะ ติดกลีบแถวที่1เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำกลีบกระพุ้งนะคะ กลีบกระพุ้งเราจะนำไปติดกับกลีบเล็บคุดที่อยู่ด้านในนะคะ จะเป็นชั้นด้านในสุด แต่แหม่มได้ทำไว้แล้วนะคะ เราจะใช้ใบไม้ที่มีสีสันนะคะ เลือกเอาด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราจะมาทำกลีบเล็บคุดนะคะ ใช้ใบตองความกว้าง 5 เซนติเมตรถึง 6 เซนติเมตรนะคะ ความยาว 7-8 เซนติเมตร กลีบเล็บคุดที่วางทาบที่อยู่ด้านใน แหม่มได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำมาวางทาบแล้วพับเข้ามาพับซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ ตามความถนัด แล้วใช้แม็กเย็บ เราก็จะได้กลีบเล็บคุดซ้อนแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มติดกลีบกระทงแถวที่2และแถวที่3กันเลยค่ะ เราจะใช้กลีบแบบเดียวกันนะคะ แต่แถวที่3จะลดขนาดลงเล็กน้อยค่ะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาทำดอกกุหลาบกันเลยค่ะ ใช้ใบตองสีเหลืองนะคะ พับตามแหม่มได้เลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทำดอกกุหลาบนะคะ แนะนำให้หาดอกไม้แบบไหนก็ได้มาประดับตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ดอกกุหลาบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำไปวางไว้ตรงกลางได้เลยค่ะ หรือใครจะใช้หมุดเย็บไว้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ